นาบ่ได้ไถครับ แต่ว่ามันก็ย่ำได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ลงตั๊ว มันเป็นนาเกี่ยวนะ ผมจะต้องเอารถไถน้อยไถก่อน เอารถไถน้อยไถก่อน มันบ่คือดอก นี่หม่องนี่มันเป็นไอ้ เกี่ยว พอเอามาย่ำซื่อๆ นะ รถใหญ่เขาบ่ลงนะ รถใหญ่เขาบ่ปั่นให้ บ่คือดอกนะสาม เอารถน้อยมาไถ เนาะ บ่คือเนาะ รถน้อยไถก่อน
ไถมันเป็นสิไถห่าง
เออ เป็นห้ามๆ ก่อน นี่ครับ มันเป็นนั่นเนี่ย แต่ว่ารถใหญ่เขาเจ้าบ่มานะ มันก็บ่เหนียวบ่หยังเด้ ท่านผู้ชม แล้วรถใหญ่ขี้คร้านนะ เห็นฮอยรถเกี่ยวสิก็บ่อยากมา เนี่ย ให้หม่องมันเละ มันเละไปทางพุ้น นี่จะต้องเอารถ <coughs> เอาแปดแรงมาลงมาไถก่อน ไถมันก่อน ย่ำมันก็ย่ำได้แค่นี้แหละ รถไถใหญ่เขาบ่มาลงให้ แต่ว่าเราเอาอันนี้ย่ำมันก็ได้จังซี่ มันต้องไถก่อนครับ ต้องไถก่อน เดี๋ยวไปเอาอีแดงหน่อยลงนะ แค่กระติดเท่านั้น หม่องมันล่ม นี่เด้หม่องมันมา ไอ้นี่ย่ำได้อยู่ ขอบคุณทุกท่านก่อนครับ เทปนี้ 3 นาทีแล้วยังบ่ถึง ว้า